สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านผู้ติดตามนะคะ พอดีเพิ่งจะแต่งหน้าเสร็จ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปงานแต่งกันนะคะ งานแต่งในวันนี้เราจะไปในฐานะแขกรับเชิญค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานแต่งของญาติสามีใช่ไหมนะคะ จัดขึ้นที่ Strawberry Hill House ค่ะ เหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราก็จะออกกันไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็เลยเดี๋ยวมานั่งคุยกันก่อนถ่ายคลิปกันก่อนให้ เอฟ ซี ได้หายคิดถึงนะ ใครจำได้บ้างว่าช่วงที่แชมเคยไปเรียนนวด sport massage ที่ Saint Mary University นะคะ ตรงที่ Twickenham นะคะ เขาเนี่ยแหละนะ University นี้เป็นเจ้าของของ Strawberry Hill House ในปัจจุบันนะคะ แต่ก่อนอื่นย้อนเท้าความกลับไปก่อนในช่วงของกลางศตวรรษที่ สิบแปด นะคะ ก็มีการเกิดสถาปัตยกรรมที่เรียกว่า Gothic Revival เกิดขึ้นนะคะ คือการนำศิล-ศิลปะสถาปัตยกรรมแบบ Gothic นำกลับมาฟื้นฟูใหม่นะคะ ใครรู้บ้างว่าสถาปัตยกรรมแบบ Gothic Revival ที่โด่งดังเนี่ย มีอะไรบ้างเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในช่วงหลังๆ แต่ว่าที่โดดเด่นที่เรารู้จักกันนั่นก็คือรัฐสภาอังกฤษไงคะ แต่ว่าที่ Strawberry Hill House เนี่ยนะคะ คุณวอโพนะคะ ก็เป็น เอ็ม พี ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นบุตรชายนะคะ คนที่สี่ คนสุดท้ายของนายกรัฐมนตรีคนแรกของอังกฤษนะคะ เพื่อนๆ นะ ถึงแม้ว่าท่านนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของเอ่อทางการเมืองเท่าไหร่ แต่ในเรื่องของวรรณกรรมเนี่ยเขาเด่นมากค่ะนะคะรู้สึกว่าวรรณกรรมของเขาจะชื่อว่าเอ่อ Castle of Otranto นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความลึกลับในปราสาทนะคะ แล้วเขาก็เรื่องของเรื่องราวของความคำสาปเพื่อนๆต้องไปดูเอาเอง แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะพูดคร่าวๆว่ามันมีความสำคัญยังไง ก็ในช่วงชีวิตเขาที่เขาเขียนวรรณกรรมเรื่องนี้นะคะ เขาเขียนที่นี่แหละค่ะที่ฉันจะไปเนี่ย Strawberry Hill House เนี่ยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกัน เพราะว่าฉันเป็นคนหนึ่งที่ชอบสถาปัตยกรรมแบบ Gothic Revival นะคะ ถ้าใครจำ Gothic ยุคก่อนได้บ้าง ก็ Gothic ยุคก่อนก็จะเป็นสถาปัตยกรรมที่เราเห็นในในโบสถ์ในเอ่อมหาวิหารนะคะ ในในยุโรปที่ในช่วงของยุคกลางนะคะ ยุคแบบว่ายุคโบราณไปเลยนะคะ นั่นแหละอืมแต่ว่าอันนี้ก็คือตั้งแต่ยุคของศตวรรษที่ สิบแปด แล้วมาในยุคของศตวรรษที่ สิบเก้า ยุควิกตอเรียนนี่แบบว่าพัฒนาตาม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 กันมานะคะ จนนั่นแหละเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมกันนะคะ แล้วสถานที่แห่งนี้เนี่ยเขาเปิดให้คนนอกเข้าไปด้วยนะคะจำไม่ได้ว่าค่าบัตรเท่าไหร่นะคะ ถ้าคุณไม่อยากจ่ายไม่อยากได้จ่ายเยอะ แล้วคุณชอบศิลปะสถาปัตยกรรมอังกฤษแนะนำให้สมัครสมาชิก National Art Pass นะคะนะ เข้าไปในที่เว็บไซต์ Art Fund ค่ะเพื่อนๆ ถ้าไปคนเดียวไม่พอ เธอซื้อบัตรที่เป็นจอยสองคนจะถูกกว่านะคะ แล้วเข้าสถานที่นี้ได้ฟรีมั้งรู้สึกนะคะ น่าจะฟรีนะ เออ ลองเช็คดูเอา นั่นแหละ เขาก็เปิดให้คนนอกเข้าไปด้วยนะคะ ใครที่อยากเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ของอังกฤษแล้วอยู่ลอนดอนนะคะเราชอบเนี่ย อีกหนึ่งสถานที่แนะนำนะ หรือว่าใครจะจัดงานแต่งงานแต่งที่นี่เนี่ยเขาก็มีบริการนะคะ ให้เช่าห้องให้เช่าหอสถานที่จัดเป็นงานปาร์ตี้ของคุณงานแต่งงานเลี้ยงงานอะไรก็ตามแต่ก็ติดต่อไปได้ในเว็บไซต์ของเขาอะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยแชมจะเตรียมตัวไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันค่ะ อยู่ที่ลานจอดรถเทสโก้ค่ะเพื่อนๆรอเชฟทอม เพราะว่าเขาจะไปซื้อ card นะคะ การ์ดอวยพรวันแต่งงานแล้ว เออเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยเขาไม่ได้มี list มาให้ว่าเขาต้องการอะไรเป็นของขวัญวันแต่งงาน เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวใส่เอาเงินใส่ซองให้เขาไปดีกว่าสำหรับ toward holiday ของเขาอะ่ะ อืม ง่ายดีจบค่ะเพื่อนๆอืมไม่วุ่นวายเหมือนแบบคนไทยเลยนะ คนไทยใส่ซอง ฝรั่งก็เหมือนกันใส่ซองเขาจะไปฮอลิดง holiday อะไรของเขาไปฮันนีมงฮันนีมูนก็ง่ายดีเราไม่ต้องมานั่งเที่ยวหาซื้อของขวัญแต่งงานนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแต่งแต่ละทีที่อังกฤษโดยเฉพาะแต่งสถานที่ใหญ่ ๆ เนี่ย ค่าใช้จ่ายเยอะนะ ก็อย่างว่าค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะครั้งเดียวอะเนาะใครเขาก็อยากจะให้งานแต่งมันมีความสุขนะคะเพื่อนๆให้ดูแบบว่าเออเป็นหน้าเป็นตานะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาว แต่สำหรับแชมกับเชฟทอมที่แต่งไปเพื่อนๆเรียบง่ายมาก แต่งแบบถูกๆ แต่งแบบว่าประหยัดเลยนะคะ ไม่ได้เชิญใครไปยกเว้นคน ครอบครัวใกล้ชิดแค่นั้น ตอนนั้นที่แชมแต่งอะเรียบมาก แล้วก็ประหยัดง่ายดีจบนะคะแค่คุณคิดดูแค่ค่าจดทะเบียนเท่าไหร่แล้วอะไรแล้ว แต่งให้เรามีงบประหยัดเราก็โอเค โอเค แต่สำหรับใครที่แบบว่า แต่งสำหรับอยู่เมืองไทยแล้วเพิ่งจะแต่งมาเนี่ยมันคนละกรณีกันแต่สำหรับแชมเนี่ยแชมแชมเคยแต่งงานมาแล้วไงเพื่อนๆมันมันก็เลย ต้องการความเรียบง่ายแล้วโชคดีที่สามีเราเป็นคนเรียบง่ายเหมือนกันก็เลยเข้ากันได้ทั้งคู่นะคะประหยัดสู้เอาเงินไปสำหรับเรานะคะเอาเงินไปเก็บผ่อนบ้านต่อดีกว่านะคะ แต่สำหรับบางคนก็แล้วแต่ตามแต่นะคะอ่ะเดี๋ยวเชฟทอมมาละเพื่อนๆ พร้อมกับการ์ดของการ์ดอวยพรวันแต่งงานค่ะ ซองก็ได้มาแล้วนะคะ การ์ดอวยพรวันแต่งงานนะ เราก็ใส่กันไปร้อยปอนด์ค่ะ โอเคนะคะ ไม่น่าเกลียดนะ ก็คือญาติพี่น้องของเชฟทอมเขาแหละ แล้วก็ไปรับพ่อสามีนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านแชมเลยนะคะ ขับรถผ่านขึ้นสะพานคิงตัน แล้วก็อีกนิดเดียวนะคะ ข้ามฝั่งก็ถึงทวิกแฮมค่ะ นี่เลยค่ะ ที่แชมเคยไปเรียนนวด sport massage นะคะ ที่เอ่อ University นี่เลยค่ะ Saint Mary นะคะ University นะ ก็นี่เลย Strawberry Hill House เนี่ยก็เป็นของพื้นที่ตั้งอยู่ในเขตของ University เขาเลยนะคะ สวยมากเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สถาปัตยกรรมแบบ Gothic Revival หรือว่า Neo Gothic นะคะ เพื่อนๆ ที่คุณวอลโพเขามาซื้อที่แล้วเขาอยากจะสร้างปราสาทแบบ Gothic ในบ้านเขาในพื้นที่ของเขาเนี่ย นี่คือสถานที่จัดงานค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็วันเสาร์อ่ะเขาไม่ได้เปิดให้คนนอกเข้านะคะ ใครจะไปเช่าพื้นที่ถ่ายก็ แต่งงงแต่งงานก็ได้ตามแต่นะคะ แต่ว่าวันนี้ชำเก็บบรรยากาศให้ดูคร่าวๆนะคะ จริงๆเราก็เป็นญาติพี่น้องกันไม่ได้ว่าอะไรหรอกค่ะ เพราะเขาอยู่รู้ว่าชำทำ YouTube ด้วย แต่ว่าชำด้วยความเกรงใจเขาไงเขามีช่างกล้องเขามีช่างวิดีโอของเขาต่างหากที่จัดมาเพื่องานแต่งนะคะ จะบอกว่าคู่บ่าวสาวเธอเขารักกันมา สิบห้า ปีเขาคบกันมาตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีนะเธอ จนปัจจุบันเขา สามสิบ เพิ่งจะแต่งงานกัน เขาเรียนโรงเรียนเดียวกันเขาจบเคมบริดจ์เหมือนกันหน้าที่การงานเขาดี ก็ happy กับเขาด้วยด้วยตอนนี้ปล่องควันสวยมากนะคะ นี่ศตวรรษที่ สิบแปด เธอคุณโวโพเนี่ยนะ ก็อ่าเมาส์ต่อนะคะ ก็นั่นแหละ เป็นลูกพี่ลูกน้องกันกับเชฟทอม เป็นลูกของคุณป้านะคะ ป้าแท้ๆเลยนะคะ พี่เอ่อของพ่อสามีฉันเองนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศหลังจากที่เราจัดเขาจัดพิธงพิธีแล้วนี่ก็เป็นโต๊ะจัดเลี้ยงนะคะ แขกในงานที่มาก็เป็นเอ่อญาตินะคะ ญาติสนิทแล้วก็เพื่อนของเออเนี่ยลูกพี่เจ้าบ่าว ลูกพี่ลูกน้องเชฟทอมเนี่ยนะคะฉันก็ไม่รู้ว่าเขาทำงานอะไร เพราะว่าปกติเวลาฉันไปนั่งก็นั่งแบบว่า นั่ง entertain นะคะ ก็ไม่ได้ถามอะไรเขาเยอะ แต่ก็รู้ว่าหน้าที่การงานเขาดีกันหมด เพราะเขาจบเคมบริดจ์กันทั้งผัวทั้งเมียเนาะ ก็บ้านเขาอยู่ริชมอนด์ค่ะ ก็ใกล้ๆกันแถวนั้นแล้ว เราเห็นแต่ละคนที่คุยกันก็เขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เรียนโรงเรียนเดียวกันทั้งนั้นเลยเธอนะคะ แล้วก็ดีใจกับการที่เราได้เห็นว่าความรักของบ่าวสาวของคู่รักที่เขาคบกันมาเขา support กันมาตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีเธอหายากนะคู่รักที่เป็นแฟนกันมาตั้งแต่มัธยม ยันจบมหาลัยยันทำงานตำแหน่งดีหน้าที่การงานดีพัฒนาชีวิตก้าวไกลของ ของเขาทั้งสองคนเนี่ยวันนี้เราก็ปลื้มปิ่มนะคะ ในฐานะ เออ ญาตินะคะ สามีนะคะ แล้วก็เป็นคนไทยที่มาเห็นถึงความแตกต่างของอีกหนึ่งวัฒนธรรมนะคะ ก็ได้เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูกัน แล้วก็งานเนี้ย เธอเขาจัด นะคะฉันเหนื่อยมากตั้งแต่ไปถึงงานตั้งแต่เที่ยงอะเธอ ยันเที่ยงคืนนะคะนะ เหนื่อยแล้วเขามีเออจัดพิธีมีกินเลี้ยงมี dance ด้วยนะคะ มีดีจงดีเจนะคะ คือปิดพวกนี้คือปิดทั้งตึกเลยจ้าสำหรับงานแต่งนะจ้าวันเสาร์ค่ะเพื่อนๆเหนื่อยมากนะคะกับเชฟทอม
Just home and then see me.
เรียบร้อยกลับบ้านนอน นอน เรียกอูเบอร์